ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีอาการแอร์รถยนต์ที่เวลาเปิดแอร์มาแล้วไม่ติดเลยนะครับเปิดแอร์สตาร์ทรถยนต์มานะครับ เปิดพัดลมมา พัดลมก็ไม่ติดนะครับพัดลมก็ไม่ติดนะครับ เอ ซี นะครับ เปิด เอ ซี ปุ่มนี้ก็ไม่ติด นะครับปุ่มนี้ก็ติดเปิดแอร์ขึ้นมาไม่ติดคือเงียบหมดเลย ระบบแอร์คือเงียบหมดเลยคือเหมือนไม่มีไฟเข้านะครับเหมือนไม่มีไฟเข้าทั้งทั้งที่แอร์เราก็ใช้ปกตินะครับพออยู่ดีๆมาก็เปิดไม่ติดเฉยเลยนะครับ เอ ซี ก็ไม่ติดพัดลมก็ไม่ติดนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเจอเคสอย่างเงี้ยนะครับแก้ปัญหาได้ไม่ยากง่ายๆมากนะครับคือมันเกิดจากระบบไฟของแอร์ที่ไม่จ่ายเข้ามาที่ระบบแอร์ นะครับ นะครับมันเกิดจากระบบไฟนะครับไม่จ่ายมาที่ระบบแอร์ทำให้เปิดแอร์ไม่ติดนะครับทีนี้นะครับเราจะดูยังไงนะครับเกี่ยวกับระบบไฟของมันนะครับตรงนี้นะครับ ก่อนที่ไฟจะมาถึงแอร์นะครับมันจะผ่าน อุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าฟิวส์นะครับตัวฟิวส์นั้นมันมีหน้าที่ในการป้องกันนะครับป้องกันอะไรป้องกันไฟกระแสไฟเกินนะครับกระแสไฟลัดวงจรนะครับพวกนี้ถ้ามีเกิดมีไฟช็อตไฟเกินนะครับ ฟิวส์ตัวนี้จะตัดจะขาดนะครับเมื่อขาดแล้วเนี่ยกระแสไฟที่ถูกส่งมาที่แอร์เนี่ย มันถึงส่งมาไม่ได้นะครับคือมันจะป้องกันระบบอิเล็กทรอนิกส์ในแอร์นะครับไม่ให้เกิดความเสียหายมันถึงมันถึงขาดพูดง่ายๆคือฟิวส์ขาด โอเคนะครับเราวันนี้เรามาเปลี่ยนฟิวส์กัน นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำว่าตำแหน่งฟิวส์อยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็แล้วก็วิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็อันนี้เป็นรถยนต์ Honda City ปี สองพันสิบแปด นะครับถ้าฟิวส์ขาดพัดลมจะจะดับไปเลยนะครับ เอ ซี ไม่ขึ้น นะครับไฟ เอ ซี ไม่ขึ้นนะครับไฟ เอ ซี ตัวนี้นะครับ เวลากดเนี่ยมันจะไม่ขึ้น เนี่ยครับไฟ เอ ซี ไม่ขึ้นคือหายหมดเลยนะครับทั้ง เอ ซี และพัดลม นะครับ Honda City นะครับปี สองพันสิบแปด ตำแหน่งฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับตำแหน่งฟิวส์นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งฟิวส์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเจ๊ตรงนี้นะครับท่านเปิดมาเลยนะครับ นี่ครับตำแหน่งฟิวส์นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงใต้พวงมาลัยเห็นไหมครับตำแหน่งฟิวส์นะครับ ตรงนี้ นะครับ ทีนี้ เราไม่รู้เลยนะครับว่าตำแหน่ง ฟิวส์แอร์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับเรามาดูที่ พวงมาลัยเห็นพวงมาลัยนี่ไหมครับนี่คือ Honda City สองพันสิบแปด นะครับ แล้ว อยู่ใต้พวงมาลัยมันจะบอกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตำแหน่งฟิวส์นะครับ ฟิวส์แอร์นะครับมันอยู่ที่ ลำดับที่สามสิบ นะครับ นี่คือตำแหน่งฟิวส์แอร์ทีนี้ มันจะบอกเป็นตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เรียงลำดับฟิวส์ใช่ไหมครับเราก็ไปดูในคู่มือนะครับว่าอันดับ ว่าฟิวส์แอร์อยู่ตรงไหนนะครับ เปิดคู่มือมานะครับมันจะมีอยู่ที่ลำดับที่สามสิบ มันจะเขียนว่า เอ ซี หรือ Air Condition slash Air Cool นะครับ แสดงว่า ตำแหน่งฟิวส์อยู่ที่ลำดับที่สามสิบ นะครับ เราไปดูตำแหน่งที่สามสิบมันอยู่จุดไหนนะครับ ตำแหน่งที่สามสิบ เราก็มาดูใต้พวงมาลัยนี่เลยนะครับ ครับเห็นตำแหน่งฟิวส์ไหมครับที่ ตำแหน่งฟิวส์อันดับที่ ลำดับที่สามสิบนะครับ เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับ ตำแหน่งฟิวส์นะครับลำดับที่สามสิบ เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับ อยู่ที่แถวที่สองจากขวามือนะครับ ลำดับที่สามนะครับมันเขียนเลขว่าสามสิบแล้วก็ เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับตามคู่มือนะครับทีนี้เราก็ไปถอดเลยนะครับที่ ที่ของฟิวส์เลยนะครับ วิธีการถอดนะครับ มันจะมี บางท่านไม่ไม่มีอุปกรณ์ มันจะมีที่ ที่กล่องฟิวส์หน้ารถนะครับ กล่องฟิวส์หน้ารถนั้นมันจะมี ที่ถอด อันนี้อยู่นะครับ ที่ถอด ที่ถอดฟิวส์อยู่ กล่องฟิวส์หน้ารถนะครับ จะมีที่ถอด กล่องฟิวส์อยู่นะครับที่ถอดฟิวส์อยู่ เปิดออกมา เปิดฝาออกมานะครับก็จะเจอนี่นะครับนี่นี่คือที่ถอดฟิวส์นะครับ แล้วตรงนี้มันจะมีฟิวส์สำรอง แต่ในในในรถที่สาธิตนี่คือฟิวส์สำรองมันใช้ไปหมดแล้ว ท่านก็เอาฟิวส์สำรองเนี่ยไปเปลี่ยนนะครับฟิวส์สำรองนี้ไปเปลี่ยน นี่ที่ถอดมัน ตัดเลย มันจะมองยากหน่อยนะครับแล้วก็ ตะกี้เรานับได้ใช่ไหม นับแถวนะครับมันจะอยู่ที่ลำดับที่สามของแถว แถวที่สองนะครับ เราก็ดึงออกมา นี่ครับ ดึงออกมาเราก็เอาฟิวส์สำรองไปเปลี่ยน ฟิวส์ตัวนี้นะครับ มันอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับ เราก็หาฟิวส์ เจ็ดจุดห้า แอมป์มาเปลี่ยนนะครับ เวลาเราเราไปซื้อเปลี่ยนเนี่ยเราต้องได้ เจ็ดจุดห้า แอมป์อย่าให้เกิน อย่าให้เกินนี้นะครับ ถ้าเกิดไฟตกไฟกระชากขึ้นมาแล้ว ฟิวส์มันไม่ขาดจะทำให้วงจรแอร์นั้นได้รับความเสียหายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนก็เหมือนเราที่เราถอดมานั่นแหละครับ ไม่ยากนะครับ นี่เป็นรถ Toyota Vigo นะครับ อาการเสียของมันนะครับ ถ้า ถ้าฟิวส์ขาดนะ ถ้าฟิวส์ขาดเนี่ย สตาร์ทรถมานะครับ สตาร์ทรถมา เปิดพัดลมเนี่ย พัดลมออกอยู่นะครับ เนื่องจากว่ามันต่อสายคนละเส้นกันนะครับ แต่ว่าตัวแอร์ตัวนี้นะครับ เราเปิดไปเนี่ย ไฟไม่เข้านะครับ แอร์จะไม่ติด นะครับ หน้าคลัตช์ หน้าคลัตช์ที่คอมเพรสเซอร์หน้าแอร์ก็จะไม่ติดนะครับ แต่ถ้าเราเปิดอย่างนี้มีแต่ลมเปล่านะครับ นะครับ มีแต่ลมเปล่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไฟไม่เข้านะครับ เอ ซี ไม่ขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าเกิดจากฟิวส์ แล้วก็เพื่อให้ความแน่ใจนะครับ เราก็เปิดแอร์ไว้นะครับ เปิดแอร์ไว้เราไปดูหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับ ว่าหมุนไหมนะครับ ไปดูหน้าคลัตช์คอมแอร์ อันนี้หน้าคลัตช์คอมแอร์ไม่หมุนนะครับ ก็แสดงว่า ชุดข้างในนะครับ ไม่ส่งกระแสไฟมาที่หน้าคลัตช์คอมแอร์ทำให้หน้าคลัตช์คอมแอร์นั้นไม่ ไม่จับแล้วก็ทำให้แอร์ไม่หมุนนะครับ พูดง่ายๆคือตัวเทอร์โมสตัตตัวเนี้ย ไม่มีไฟไปเลี้ยงที่หน้าคลัตช์คอมแอร์ก็เกิดจากฟิวส์ขาดนะครับ ก็เกิดจากฟิวส์ขาด ทีนี้ตำแหน่งฟิวส์ของ ตัว รถคันนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ใต้พวงมาลัย พวงมาลัยคนขับ เราแกะนี่เลยนะครับ แกะออกมาเลยนะครับ แกะฝามาเลย แกะมาเลย แล้วก็เปิดฝาขึ้นมา แล้วมันจะมีเขียนบอกอยู่ว่าตำแหน่งฟิวส์นะครับ เดี๋ยวมัน แป๊บนึง จะเขียนบอกตำแหน่งฟิวส์นะครับ มองไม่ชัดนะครับ เห็นไหมครับ ตำแหน่งฟิวส์คือ เห็น เอ ซี ไหมครับ เอ ซี ย่อมาจาก Air Condition slash Air Cool นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ มันเขียนว่า สิบ แอมป์ เอ ซี นะครับ ตำแหน่งฟิวส์อยู่ที่ลำดับที่สองนะครับ แถวที่สองขวามือนะครับ มันจะเขียนว่า เอ ซี สิบ แอมป์ ครับ เมื่อเรารู้ตำแหน่งฟิวส์แล้วนะครับ เราก็ไปถอดแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เห็นตำแหน่งฟิวส์ไหมครับ ถ่ายยากนิดนึงนะครับ นะครับ ไล่ลงมาจากบนเป็นแถวที่สองนะครับ ตรงนี้ครับมันจะเขียนว่าสิบแอมป์อยู่ เห็นไหมครับ ตำแหน่งฟิวส์คือตัวนี้นะครับ เราก็ถอดมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ถอดออกมาเปลี่ยน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีฟิวส์ที่จะเปลี่ยน เราดูขนาดว่ามันสิบแอมป์ใช่ไหมเราก็ถอดฟิวส์ตัวอื่นมาลองสลับแทนดูนะครับ ถ้าลองสลับแทนดูแล้ว มันแอร์เปิดใช้ได้ก็ถือว่าฟิวส์ขาดเราก็ซื้อฟิวส์มาเปลี่ยนได้เลยนะครับ อีกอย่างนะครับมันจะมีฟิวส์สำรองอยู่นะครับที่ที่กล่องนะครับ ก็ท่านก็ใช้ฟิวส์สำรองได้นะครับ ต่อไปนะครับไปดูในส่วนของ ยี่ห้ออื่นมั่ง ไปดูในส่วนของ Isuzu มั่งนะครับ Isuzu นะครับ ดูในส่วนของ Isuzu ตำแหน่งฟิวส์ Isuzu นะครับ มันจะอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้ากระโปรงรถ นะครับ อยู่ที่ กล่องฟิวส์ตัวนี้เลยนะครับ เราแกะออกมาเลยนะครับ แกะมาดูนะครับ หงายฝาออกมาดูนะครับ เราอ่านดูนะครับว่าตำแหน่งฟิวส์อยู่ตรงไหน เจอแล้วครับ ตำแหน่งฟิวส์อยู่ที่ตรงนี้นะครับ เขียนว่า สิบ แอมป์เครื่องปรับอากาศ เห็นไหมครับ สิบ เอ เครื่องปรับอากาศ เราก็ดูตามภาพเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ คือตัวนี้นะครับ ดูตัวนี้นะครับ แล้วก็ถอดเปลี่ยนนะครับ ถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับ ทีนี้ การถอดเปลี่ยนแล้วก็ใช้ สิบ แอมป์เหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปดูที่ ดูที่ฟิวส์สำรองที่เครื่องนี้มีไหม Isuzu นะครับ เราก็มาดูที่กล่องฟิวส์ตรงนี้มันจะเขียนว่าฟิวส์สำรองอยู่เห็นไหมครับ สิบ แอมป์ นี่นะครับ เขียนว่าฟิวส์สำรองอยู่ใช่ไหมครับ เราเอาฟิวส์สำรองตัว สิบ แอมป์นะครับ ถอดไปเปลี่ยน นะครับ เมื่อถอดเปลี่ยนแล้วถ้าแอร์ทำงานปกติแสดงว่าเป็นที่ฟิวส์ขาดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ